ทุกคนอยากเปลี่ยนตัวเอง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่กล้าลงมือทำ ความแตกต่างระหว่างคนที่ฝัน กับคนที่ทำได้จริง มีเพียงอย่างเดียว คือการลงมือทำ ถ้าคุณอ้างว่า คุณไม่มีเวลา แล้วคุณมีเวลาให้กับความล้มเหลวหรือเปล่า วันนี้คุณอ้างว่าเหนื่อย แต่คุณกลับไม่รู้สึกเหนื่อย กับการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ นานแค่ไหนแล้ว ที่คุณยอมแพ้ คุณกำลังบอกโลกว่า คุณเลือกความง่าย มากกว่าความฝันของตัวเอง ลองฟัง และจำสิ่งเหล่านี้ไว้ ความเจ็บปวดจากการฝึกซ้อม มันกินเวลาไม่ถึงชั่วโมง แต่ความภูมิใจ มันจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต เหงื่อทุกหยดคือหลักฐานของคนที่ไม่ยอมแพ้ และความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือก้าวแรกของการกลับมาที่เข้มแข็ง วันนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นผล แต่ถ้าคุณไม่หยุด 3 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปี คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ในวันนี้ เลิกหาข้อแก้ตัว เลิกโกหกตัวเอง ไม่มีใครสร้างคุณขึ้นมา นอกจากตัวคุณเอง ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจจากใคร แรงบันดาลใจอยู่ในตัวคุณตลอดมา เริ่มตั้งแต่วันนี้ สร้างเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวคุณ ด้วยมือของคุณเอง นี่คือชีวิตคุณ เลือกเอาเองว่าจะอยู่กับข้ออ้าง หรือจะอยู่กับความภูมิใจ